เฮ้ยหมายเขาจะแทงนะ เวอร์จัดลูกเม็ดส้มเดินมาร้านงี้เลยเหรออยากลองหนึ่งหนึ่งกับลูกวะไหวปะวะ เปิดก่อนได้ปู่ด้วยเอา เจอละเดี๋ยว นอนวัด ตัวละคิว โอ้โห เซตกันตาย จึ๊บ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 โอ้โห1-1ชนะ <laughs> แต่กูโดนคลิปตีสวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะผมก็วันนี้นะครับ RoV ได้ทำการปรับ patch ใหม่นะครับผมก็มีตัวละครมากมายที่ได้รับการ buff โดน nerf แล้วก็มีการปรับสมดุล ซึ่งรูคนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถูก buff มานั่นเอง และในคลิปนี้นะครับผมจะเอา Billow ไปชนตี้ลูกเม็ดส้มนะครับผมที่ผมทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับผมก็คือผมจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าหลังจากที่รูคโดน buff มาเนี่ยเขาเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะซึ่งผมไปลง rank มานะครับผมได้เจอลูกใน rank 100 ดาวนะครับผมที่เล่นอยู่ในตำแหน่ง offlane บอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับดูดิอันนี้คือสกอร์จบเกมนะเกมค่อนข้างตึงนะครับ18 นาทีโหดมากเรียกได้ว่าเป็นการ buff ที่แบบ meta เนี่ยอาจจะมีลูกในตำแหน่ง offlane ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ในตำแหน่งป่าก็อาจจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าลูกเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดักปุ่มค่อนข้างเก่งนะครับผมอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือ burst ค่อนข้างแรงนะครับผมดวลหนึ่งหนึ่งกับใครก็น่าจะชนะหมดนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะไปดูผมชนกับลูกเม็ดส้มแล้วเนี่ยเราไปชมกันเลยครับผมใครกำลังมองหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะแบนตามปกติเนาะเหมือนลง rank ทั่วไปเลยนะครับผมตัวโกงๆเนาะก็ควรจะแบนอย่างบูบารอนนะไป แบนไป และนี่คือ line up ที่ฝั่งเขากด draft มานะครับผมก็จะมีรูคเม็ดส้มนะครับผมเอนโซ roam เป็นตัว meta นะครับผมสจวตเป็นตัวแก้ทาง Billow ได้ดีเลยครับผมไบรอนเป็น offlane ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับคิกซี่แน่นอนครับมีทุก rank ก็ถือว่าไม่ค่อยแย่นะครับสำหรับ draft ทีมตรงข้ามเนี่ยน่าจะตึงนะครับผมลูกเนี่ยก็เป็นตัวที่ข้ามกำแพงได้แล้วนะครับผมเพิ่มจุดเด่นในเรื่องของการดักพุ่มหรือว่าการล้วงอะไรได้มากขึ้นเนาะบวกกับว่าเจ้าลูกเนี่ยมันเป็นตัวที่ยิงแรงหรือว่าตีแรงมากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นไม่แปลกถ้าผมเจอลูกแล้วผมจะดวลลำบากนะครับผมมาครับขั้นแรกเนี่ยก็ฟาร์ม2กองตามปกติครับอันนี้ก็แบบเหมือนเป็นแนวทาง Billow patch ใหม่ด้วยเนาะอุ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะมีคนมาเวทอันนี้ก็เป็นในไอ้เจ้า Recovery อันใหม่นะมันสามารถไปเผาศัตรูได้ด้วยก็ถือว่าแบบอาจจะแบบทำให้ Billow แบบลวงไวขึ้นนิดนึงมังกรจะขึ้นครับมีไฟแน่บวกแน่แม่จ๋าเฮ้ยเหมือนเขาจะแทงนะ เวอร์จัด ลูกเม็ดส้มเดินมาร้านงี้เลยเหรอ เอาไว้ งานนี้มีเหลือง อุ้ย ไบรอนได้นะเนี่ย หิวนะเราอะ อันนี้เราหิวนะ เอาดี ผมว่ามันไม่ใช่ว่ะเฮ้ย แปลกๆนะเนี่ย เหมือนต้นเกมจะบูดๆนะอันนี้คือแบบได้เวลาฟาร์มซ่อมแล้วอะ แล้วผมโดนเวทด้วยไง เชี่ยเขาเปิดเลยว่ะ ไงฮะ มีจับไหมล็อกซี่เราเนี่ย ไม่มีหรอ มีสิ ไหวนะ ไหวนะ โอเค โอเคโดนป้อมตีมันต้องรอของนิดนึงเนาะเล่น Billow เป็นสายแทงมันจะแบบไม่ค่อยมี damage ตอนต้นเกมนะเป็นแนวแบบสายยืนไบลอนนี่ เป้าหมาย lock on แล้วเขาโดดไปแล้วด้วย ulti ไปแล้วด้วย บอกเลยว่าเหลืองนะจ๊ะงานนี้เฮ้ยล็อกซี่มีจับ อุ้ยอันนี้โดนเขาสวนไปเนี่ย โอเคไม่โดนนะ ไหวนะ2 วิ2 วิล็อกซี่อดทนไว้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะสวนจะสวนโอเค เอาตัวแปะไปแล้วโดน รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ยทีมงานผมโยน โอเคครับ นี่ลูกมาจังหวะ2นะ ผมต้องไปเอาฟ้าก่อนนะ เฮ้ยเหมือนจะเวต่อนะเนี่ย ไหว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  ผมนี่แบบวิ่งไว เอาโยนดีโยนดีโอเค ไหวนะ รู้เขาวิ่งไปตรงนู้นทำอะไรอ่ะ เจอละเหยื่อ นอนวัด แล้วผมแทงได้ มีดาบดิเมเชอร์สวย น่าจะได้บนนะ เกมนี้รู้ค่อนข้างเล่นยากนะครับผมเพราะว่าทีมเราเนี่ยมีล็อกซี่เนาะถ้ารู้เข้าผิดจังหวะอะไรเงี้ยก็แบบอาจจะโดนจับได้อะไรเงี้ยเนาะถือว่าเหนื่อยอยู่ โอ้ย อะไรวะน่า <laughs> อะไรอ่ะจะเล่นยังไงครับฝั่งนู้นน่ะเจอล็อกซี่จับ3อ่ะเวอร์ไปอ๋อ let's go let's go แล้วล็อกซี่เราแบบว่าเดินค่อนข้างข่มขวัญ ใครจะไหวกับเราครับเนี่ย โอเค เขาเกิดหมดแล้วนะเราสามารถถอยไปเอา dark ได้นะแต่เอาจริงเล่นมาผมยังไม่มีจังหวะได้1-1กับลูกเลยแต่ถ้าจะ1-1กันอะยังไงผมก็ชนะครับเพราะว่าเงินผมนำอะนำเขาไปตั้ง 3,000 แล้วอะ เอาว่ะตึงเอาเรื่อง เฮ้ย เหมือนทีมเราจะพลาดนะลูกอันติละ เฮ้ยผมอยาก1-1กับลูกอะ ไหวปะโอเคไม่ไหวเขาเว้นระยะนะ จะไปแปะแล้วครับ สองแล้วด้วย อุ้ยคิกซี่ยก โอเคคิกซี่ยกแล้วก็ flick แล้ว เฮ้ยแต่ล็อกซี่เราเนี่ยเหมือนจะจับมาได้นะ โอเค เท่าที่ลองเล่นมาเนี่ยก็ถึงแม้ว่ารู้จะโดน buff มาเนาะแต่ก็ยังแอบดูเล่นยากไปหน่อยนะในตำแหน่งของฟาร์มนะครับผมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันระยะแบบมีความจำกัดเนาะระยะสั้นอยู่แล้วก็ช้านะครับผมคือมีแค่แบบ burst damage ที่แรงนะครับผมแบบเวลาลูกเล่นเนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นจังหวะที่ค่อนข้างเป๊ะ มากๆเลยนะครับผมก็คือแบบเกมนี้เขาอาจจะเล่นยากไงโดนทีมเราโฟกัสแล้วก็มีตัวจับด้วยอะไรเงี้ย งานงอกละ ตังไม่พอซื้อเคียว200อ๋ออย่างโยน เอ้ยฟิกจับว่ะ ไงวะ เอ๋ เอายิงไปยิงไป โอเค คาบอ ยังไม่ตายอีก เฮ้ยจังหวะนี้รู้จะสวนกดอันติโดดเข้ามาโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะเหลือง นี่แล้วทีมเราเอาคาบอ โอเค ผมเดาว่าลูกถ้าเอาไป offlane อาจจะเก่งกว่านะครับผมอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าลูกเนี่ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของการดักครับผมแล้วก็ ยิ่ง skill ข้ามขื่อได้บวกกับมี flicker เนี่ยผมมองว่าการต่อระยะ combo จะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเห็นช็อตเมื่อกี้ไหมลูกจะเข้ามาเก็บไวโอเลตเราแต่ว่าเขาแบบต้องวิ่งเข้ามาตรงๆอ่ะซึ่งมันดูยากนะมันแอบดูช้าไปหน่อยนะแต่ผมไม่เถียงนะว่าตัวมัน damage แรงมากอ่ะ อันนี้แบบก็เข้าใจได้ว่าตัวมันเป็นตัว burst แต่เล่นยากนะครับสลับฝั่ง ฝั่งตรงข้ามก็ดามโหดอีกแล้วนะตีมี่มาจ้าตัวโกงมาครับผมแล้วนี่ก็เป็นเกมที่2นะครับผม line up ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นลูกวีล่าตีมี่มาจ้าแล้วก็ซูก้านะครับผมบอกเลยว่า draft เกมนี้เนี่ยก็วีล่าเนาะเป็นตัวที่ป่วนกับ Billow ได้ดีแล้วครับผมส่วนตีมี่ตัวโกงอยู่แล้วสามารถชุบเพื่อนได้ส่วนมาจ้าเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวแก้ทาง Billow ระดับ tier S เลยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นเป็นเซตกันตายนะครับผมเพราะผมมองว่าถ้าเล่นสายกึ่งแท้งเนี่ยบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรา damage ขาดเนาะแต่ว่ามันแบบมันอยู่ใน fight ได้ค่อนข้างดีเลยอะไหนกลางมีไฟไหมขอดูหน่อยดิ เฮ้ย เกี่ยวแล้ว เอ้าเสร็จดิ first blood ตรงนี้เพื่อนเราน่าจะไปเวทป่าเหมือนรู้คนนี้เขาจะไม่แท็กกลางเลยเนาะเน้นฟาร์มไวน่าจะแบบไป gank ไวแต่ว่ายังไม่ตีเฮ้ยเหลืองปะเนี่ย ส่วนได้วะ พี่มาแล้วน้องไหวไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนตี้นี้ต้นเกมเขาจะทำค่อนข้างเยอะเนาะเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผมให้2เลย ผมชอบโดนรุมมาเหอะ โอเค เฮ้ย เอ้ยเหลือง <laughs> ลืมดูแมพ อันนี้คือเขาเล่นถูกแล้วนะเล่นลูกเนี่ยมันต้องเล่นเป็นเวเวนี้นะแบบเป็นตัวที่แบบจะเก่งในเรื่องของการดักพุ่มอะไรเงี้ยแหมสยองเชีย ดูทรงตี้นี้น่าจะเล่นแบบน่าจะเล่นดักทั้งเกมอ่ะ โอ้โห โดนเวทป่าวะ น่าจะไม่ไหวนะ ถ้าเขาเข้ามากันเยอะ โอเคไหวอยู่ผมมีพนิษไง อันนี้ผมต้องไปวิ่งฟาร์มซ่อมเรื่อยๆนะ ต้องตีมีเลยเหรอวิลล่า เอาแล้วไง สวยแล้วเมียจ๋า มีชุบด้วย โอเค เหมือนจะย่ำแย่นะครับตีนู้นยังโหดฟาร์มซ่อมอย่างเดียวเลยตอนนี้กรณีที่แบบว่าเจอ Billow เกมตามเนาะก็แบบหาดูได้ค่อนข้างยากนะผม มีให้เห็นเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ ถ้าถามว่า Billow เกมตามเล่นยังไงนะผมก็คือ <laughs> บางทีเนี่ยก็อาจจะต้องรอเพย์ <laughs> หรือแบบถ้าจะแก้จริงๆเนี่ยก็ต้องแบบฟาร์มรอของอะนะ แล้วผมโดดเข้ามาล้วงไง เข้าหลัง โอเคจุบไม่ทันนะรุ่นนี้ โดดโดดโดด ทีมี่ไม่มีชุบนะเอ้า โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโยน <laughs> มันแกล้งกูไอ้ปิงมันอมผมแล้วปล่อยทิ้ง เฮ้ยตีมี่โล รุ่นนี้มีชุบ อ่าฮะกูชุบแล้ว โอ้โหฟิกเลยเหรอ หมดไปเปล่า มันชุบแล้วนี่ ฟิกแล้วชุบแล้วเอ้ารุ่นนี้เหลืองนะ โอเคมีแข็ง ผมนี่ยังชอบเลย มาครับล็อกเป้าพี่มาแล้วครับรู้เม็ดส้ม ไหวไหมเนี่ยเอามันไปไหนนั่นเนี่ย โอ้ย เอา เฮ้ยโดดมาทำไมครับ โอ้โหผมนี่เลื้อยตามเป็นงู เหมือนลูกคนนี้เขาจะแบบว่าแยกดันไปก่อนเนาะก็ทำเหมือนผมอะเวลาเกมเริ่มตามนะเขาจะเริ่มซ่อมหรือว่าไปหาฟาร์มอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ผมเจอเด็กหลง คุณไหวหรือเปล่า หืม โอเค เฮ้ย แล้ว mage เราเป็นไรเนี่ย แปลกๆว่ะ <laughs> ผมว่าแม่งไม่ใช่ว่ะทีมงาน อยากลองหนึ่งหนึ่งกับลูกว่ะ ไหวปะวะ เปิดก่อนได้ปู่ด้วยเอา ผมนี่เดินแทงกลาง เจ็บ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 เดินเลาะเดินเลาะเดินเลาะ หาเหยื่อหาศพ มันจะมีใครมาไหมเนี่ย ไม่มีเอามังกรแล้วนะ ตี้ลูมิส้มก็ถือว่าแบบบุกต้นเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะ แบบต้นเกมทีมผมไม่ได้นำทั้งสองเกมเลย แบบว่าบุกมาค่อนข้างดุดันนะ แต่พอโดนทีมเราซ่อมเนี่ยเหมือนฝั่งเขาไปต่อไม่เป็นอะฝั่งเขาก็แบบทำได้แต่แบบรอเราดัน creep ให้เขาไปฟาร์มเรื่อยๆอะไรเงี้ย ตัวละคิว โอ้โห เซตกันตาย จิ๊บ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 โอ้โห1-1ชนะ <laughs> แต่กูโดน creep ตี รถถังอ่ะคนดู เอางี้ ลูกกับ Billow 1-1กัน เปิดก่อนได้ปูดแค่นั้นแหละ แต่ว่าผมเล่นเป็น Billow เซตกันตายแล้วก็มีดาบเจเนเมเช่ไงก็คือเป็นเซตที่แบบกัน burst แล้วก็กันตายแบบ 100% เนาะซึ่งถ้าผมไม่โดนรถถังตีก็ถือว่าผมชนะ 1-1 นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวได้ดังแล้วก็ทำ wave 3ทาง อันนี้คือทีมเราทำ3ทางคือกะจบแล้วอะกลางบนเข้านะ เล่นกลางบนได้ เฮ้ย รู้เปิดปะ เอ้า แต่ลูก 1-1แพ้หมิง <laughs> อะไรครับเนี่ย หรือว่าลูกเป็นตัวแพ้ทางหมิงวะคนดู ยังไงสิ เอาผมเปิดก่อน เรียบร้อยตีมี่ชุบไม่ทันนะครับ อ่ะ ตีมี่ไม่มีชุบนะ เฮ้ยแพนด้าพลาด คน เนี่ยครับผมมีเกิดแต่เกิดมาก็น่าจะจบ โอเค เสียดายผมว่าอยากจะแบบผมอยากหาช็อต1-1กับลูกให้มันชัดมากกว่านี้อีกสักช็อตก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเจอกับรูคนะครับผมก็ถามว่าเป็นยังไงอันนี้ผมมองไม่ค่อยเห็นภาพเลยครับแต่โดยรวมนะครับผมก็คิดว่ารูคเนี่ยเอาไป offlane อาจจะเก่งกว่าอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับผมเกมนี้รูคเอามาฟาร์มเนี่ยเขาหาเล่นค่อนข้างยากนะครับผมสังเกตเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้เนี่ยได้แค่แบบแยก wave หรือไปทำ wave อะไรประมาณนี้เนาะแล้วค่อยแบบไปหาดักหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งลูกเล่นหาดักอย่างเงี้ยเอาไป offlane อาจจะตอบโจทย์มากกว่า ถ้าถามว่าลูกที่ผมจัดให้อยู่ tier F ใน patch ที่แล้วเนี่ยโดน buff มาในรอบนี้ผมให้อยู่ tier ไหนนะผมก็อาจจะถ้าเป็นฟาร์มนะฟาร์มผมอาจจะให้ tier B ครับส่วน offlane เนี่ยผมอาจจะให้ A ก็ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมและใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม